ทำไมฟิล์มถึงเลือกเอาเอ่อนิยายใครคืออองชองเตมาทำเป็นซีรีส์
สวัสดีจ้าจะมาเล่าประสบการณ์
ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วครับใครคืออองชองเตซึ่ง
การเป็นผู้กำกับซีรีส์
อองชองเตเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักครับนอกจากจะเป็นแนว
โดย ครั้งนี้จะมาแชร์
romantic comedy แล้วอ่ะมันยังมี
ในการกำกับซีรีส์เรื่องใครคืออองชองเตนะครับ
การตามหาความรักความจริงอีกในเรื่องครับ
บุ๊กกับฟอสเป็นนี่ถือเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลย
อันนี้ก็คือจะรวมคลิปที่ฟิล์มได้มีโอกาสถ่ายตอนที่อยู่ในระหว่างการถ่ายทำนะครับ หรือว่าช่วงที่ฟิล์มแบบกำลังกำกับซีรีส์เรื่องนี้อยู่ อันนี้ก็คือเด็กๆน้องๆก็ต้องมาคอยแบบคุยกับพี่เอ็กซ์ที่ตอนนั้นฟิล์มให้ทำหน้าที่เป็น acting coach นะครับ ก็คือต้องคอยบิวอารมณ์ทำอารมณ์ให้เข้าถึงตัวละครมากที่สุดในฉากสำคัญสำคัญอันนี้ไอฟอร์ดก็บิวหุ่น เพราะว่าในซีนคือถอดเสื้อซีนเดียวและซีนแรก อันนี้พี่แปมเป็นผู้ช่วยหนึ่งนะครับ block shot
อ่ะบีบแต่หน่อย
นี่เจ้าบุ๊กตอนนั้นยังตุ้ยนุ้ยอยู่เลย <laughs> เขารักกัน ทั้งคู่คือเข้าซีนด้วยกันตลอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเลย อย่างที่เห็นวุ่นวาย บางทีก็ถ่ายดึก หาวพัง อันนี้จะเป็นซีนป้อนพะโล้กัน
เป็นหลักฐานหน่อย
ในห้องเก็บของ ก่อนเข้าซีน บอกเลยว่าคัดกว้างเทคแรกผ่านเลยจ้า เก่งมาก อันนี้รวมแก๊งอองชองเต ขาดใครไปคนนึงอ่ะ ไอ้ฟุกเหรอ นี่เหม่งกล้ามโชว์ อันนี้เป็นซีนที่แบบว่า ทิวเมาก็คือลากกลับบ้าน มีพี่สาวหรือพี่ฝนคอยช่วยอยู่นะจ๊ะทุกคน คิดถึงพี่ฝนจัง นี่เข้าไปแล้ว อันนี้ผู้กำกับมาอยู่บนรถเอ็กต้านะทุกคนกำลังขนน้องๆเอ็กต้าไปอีกซีนหนึ่งแล้วก็ขอพลอยติดรถไปด้วยเพราะว่าเราอยากไปถึงเร็วๆไปถึงก่อน นี่ไอ้ฟอสเตรียมตัวแบบวิ่งขึ้นเข้าซีนในซีนต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะนั่งดูอยู่หลังมอนิเตอร์นะจ๊ะทุกคน นี่เป็นซีนที่เขากำลังจะไปออกเดทกัน ใครจำได้บ้าง
เออว่ะ
นี่ ซีนเซ็กซี่ของคุณกสิบุ๊กซีนแรก
ไม่ train น้องเลย
มีแฟนเขามาคอยนั่งแซวอยู่ ในที่สุดฉันก็ได้เอามาลงแล้ว
อะไรนะ
ตุ้ยนุยเนาะแต่ตอนนี้เขาแซบแล้วเด้อ นี่คุณบุ๊กเขาอุ้มฟอสนะไหนลองให้ฟอสอุ้มบุ๊กดูดิ
มันคือท่าการบริหารเหรอวะ
ณตอนนั้นนะทุกคนบอกเลยว่าไม่ขึ้น แต่ตอนนี้เขาแบบอุ้มกันได้สบายแล้ว คุณบุ๊กเขาตัว
มันคือท่าการบริหารเหรอมันคืออะไรอะ
เบาเหมือนปุยนุ่นน่ะเนาะตอนนี้ อืมน่ารัก อันนี้สอนลูกเขยร้องเพลงจ้ะ สนธยา